แต่บ่อนี้ยังมีไข่เต็มอยู่เลย
ไหนลองเปิดให้ดูหน่อยสิคะ อันนี้คือบ่อที่2นะคะ ที่น้องภูพิงนำเสนอว่ามีพ่อปลากัดอยู่ด้วยโอ้นี่ไงคะคุณแม่เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนะคะ พ่อปลากัดอยู่นี่เองนะคะ แล้วก็ลูก
แล้วก็มีลูกปลา
โอ้ลูกเยอะแยะเลยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นไหม
อย่าเสียงดังนะเดี๋ยวพ่อมันกินหมด
อ๋อตายแล้วเขาไม่ให้พูดเสียงดัง เดี๋ยวพ่อจะกินนะคะ
ไข่ยังเต็มอยู่เลย
เออใช่ใช่อันนี้คือวอร์ดนะคะ วอร์ดที่น้องภูพิงบอกคุณแม่นะคะว่านี่นะคะ โอ้ ชัดมากเลย
แล้วก็ยังมีอีกวอร์ดเล็กๆก็คือตัวลูกมันสร้างวอร์ดช่วยพ่อให้
นี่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 พ่ออยู่ตรงนี้ค่ะ
บ่อนี้ก็มีแต่สาหร่ายหางกระรอก
พ่อปลากัด บ่อนี้จะมีสาหร่ายหางกระรอกด้วยนะคะ
บ่อนี้มันก็เหมือนกัน
นี่ค่ะ
มีสาหร่ายหางกระรอกเพราะว่ากลัว
นี่ค่ะ เราเห็นแล้วค่ะ ลูกปลากัดตัวเล็กๆนะคะ เราจะพยายามซูมนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันด้วยนะคะ
แต่บ่อนี้มันออกทีหลังแต่พ่อบอกว่าบ่อ
แต่บ่อนี้เยอะ
เดียว
บ่อนี้ปลาจะเยอะนะคะ แต่ว่าตัวมันใสค่ะ โอเคค่ะ
อันนี้คือตัวที่ใส่ตัวเมีย
อ๋อ ตัวเมียไว้ในนั้นนะคะ โอเคค่ะ น้องภูพิงเก็บได้แล้วค่ะ นี่คือวิธีการเก็บนะคะ บ่อของน้องภูพิงนะคะ ก็คือเพาะแบบ เด็กๆนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะคะ ในการที่เพาะพันธุ์ปลากัดได้ถึงขนาดนี้ใน 2 บ่อนะคะ
เพาะอีกได้นะเพราะว่าต้องใส่น้ำ4 ลิตร
ต้องใส่น้ำ4 ลิตรด้วยนะคะ
แล้วก็ใส่ น้ำหมักด้วย
อ๋อ ใส่น้ำหมัก น้ำหมักนี่คือทำมาจากอะไรคะ พอจะทราบไหมคะ
เอาแบบน้ำหมักแบบไหนเอาน้ำหมักแบบปกติแล้วก็น้ำหมักแบบ ไฟหูกวางก็ได้
อืม
ตัวเมียศัตรูเหมือนตัวผู้ ตัวเมียศัตรูเหมือนตัวผู้จริงๆ
แล้วน้ำหมักนี่น้องภูพิงทำเองไหมคะ หรือว่าไปซื้อมาคะ
อ๋อยายมีที่บ้าน
อ๋อ มีที่บ้านยายอยู่แล้ว
อยู่แล้วแต่ว่ามันเริ่มน้อยลง
อ๋อ มันเริ่มน้อยลงนะคะ
แต่บูพิงไม่ได้เอาไปใช้ยายเอาไปแช่แข็งมาถึงมันน้อย
ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะทางรายการของเรานะคะ ก็ต้องขอบคุณน้องภูพิงมากๆเลยนะคะ ที่นำเสนอข้อมูลดีๆนะคะ และเดี๋ยวนะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ เราก็จะมานำเสนอน้องภูพิงในการเลี้ยงปลากัดอีกสักรอบนะคะ น้องภูพิงคะ
อันนี้คือปอก
น้องภู อ๋อ น้องภูพิงจะพาเรามาดูอีกค่ะ อ๋อ อันนี้คือบ่อนะคะกำลังจะทำเป็นบ่อพักนะน้องปลากัดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นี่คือปอกผมจะเอาไปผสมพันธุ์
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อ อันนี้ผมจะเอามาผสมพันธุ์สร้างลูกปลากัดอีกใช่ไหมคะ โอ
แต่รอ้ให้หูลูกของหูช้างเต็มก่อน ภูพิงสัตว์สร้างทีละ3 บ่อ
จะสร้างทีละ3บ่อเลยนะคะ โอเคค่ะ น้องภูพิงคะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ